สวัสดีค่ะทุกคนนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็น วันทำงานธรรมดานะคะแต่ช่วง นี้ ลูกค้าเขา ไม่มานะคะปุยก็เลยมาทำความสะอาดห้องน้ำกันค่ะ บนบ้านนะคะ มาค่ะมาทำความสะอาดกับปุยนะคะวันนี้ก็ เลิกดีค่ะ ได้มาทำงานบ้านกันนะคะทุกคน ก็ว่าง1 ชั่วโมงนะคะ ก็เลย ขัดห้องน้ำซะหน่อยทุกคน ฉีดน้ำยาไว้แล้วนะคะ ฉีดน้ำยาไว้แล้วเราก็มาขัดนะคะ น้ำยากลิ่นแรง เป็นหินปูนนะคะทุกคน มาค่ะช่วย ปุยขัดห้องน้ำกันนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะเอาการทำความสะอาดห้องน้ำให้เพื่อนๆชม นี่นะคะห้องน้ำเราก็ธรรมดานะคะ ก็มีอ่างอาบน้ำ ทั่วๆไปค่ะทุกคน ที่ว่างปุยก็เลยยังไม่ร้อนเท่าไหร่ปุยก็เลยขัดนะคะ เดี๋ยวจะมาขัดแผ่น จะเป็นแผ่นพลาสติกนะคะที่กันลื่นนะคะ แล้วก็แผ่นรองกัน ผมปุยหล่น เยอะมากนะคะ ก็ทำความสะอาดกันนิดนึง ปกติก็ทำ เกือบทุกวันค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบ ขัดมาหลายวันแล้วนะคะก็เลยแค่ทำ เก็บนู่นเก็บนี่แล้วก็ เล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้ขัด วันนี้ก็เลย ขัดซะหน่อย จะต้องล้างออกนิดนึงก่อนนะคะจะได้ดูว่าตรงไหน มันไม่โอเคนะคะ ผม เพื่อนมาขัดห้องน้ำช่วยกันนะคะโอ้ยเหนื่อย ผม อยู่ในแผ่นพลาสติกที่ กันลื่นนะคะ เพราะว่าเราเข้าห้องน้ำเราก็กลัวลื่นนะคะทุกคนเราก็ต้อง ใส่แผ่นพลาสติก นิดนึงนะคะ แผ่นพลาสติกก็จะ ผมเข้าไปอยู่ ในร่อง ไม่มีอะไรมากค่ะนี่แล้วก็ขัดเสร็จแล้วก็ ปล่อยไว้นะคะ ผม มีผมอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ